せーの。เด็กหญิง นิยาย
อย่าเพิ่งกดข้าม แวะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ กดนะคะ กดหรือยัง กดให้หน่อยนะ
บุปผาซ่อนพิษ บทที่ 14 หญิงสาวนึกไปถึงลูกที่ยังไม่ได้เกิด ไม่รู้ว่าเขาจะเป็นชายหรือหญิง แต่นางคิดว่าดีแล้ว หากเด็กเกิดมาในสถานการณ์ระหกระเหินเช่นนั้น คงไม่สบายนัก ทั้งนางเองที่จมอยู่กับความเครียดแค้น คงไม่อาจสอนลูกให้อยู่รอดได้แน่ นับว่าสวรรค์ยังมีตา ที่ไม่ส่งอีกหนึ่งชีวิตน้อยๆมาทรมานไปกับนาง เจ้ามาอีกแล้ว เสียงพูดทำให้เจ้าเว่ยที่จมอยู่ในภวังค์รู้สึกตัว นางยกมือเช็ดหยาดน้ำตาที่เอ่อออกมาอย่างไม่รู้ตัว ก่อนจะหันมาหา พบว่าเขาคือคนที่นางรอ ใต้เท้า นางย่อกายคารวะ ข้าน้อยมาพบท่าน พบข้า เขามีท่าทีแปลกใจ ยืนเอามือไพล่หลังมองเครื่องแต่งกายกลางเก่ากลางใหม่ กับสีหน้าที่ไม่กระจ่างในอารมณ์ของนางอย่างละเอียด เจ้าค่ะ เมื่อวานข้าทำผิดธรรมเนียม แล้วยังเสียมารยาท แถมยังไม่ได้ทดแทนคุณที่ใต้เท้าช่วยเหลือ วันนี้จึงมารอท่าน เจ้ารู้หรือว่าข้าจะมา คิ้วกระบี่ขมวดน้อยๆ ไม่รู้เจ้าค่ะ แต่ต่อให้คืนนี้ท่านไม่มา ข้าก็คิดจะรอไปเรื่อยๆ คงมีสักวันที่มีโอกาสได้ขอโทษท่าน งั้นหรือ เขาถือวิสาสะเข้ามานั่งในศาลาเอง โดยเลือกนั่งตรงข้ามกับนาง ข้าน้อยเอาขนมมาฝากท่านด้วย ในวังส่งมาให้วันนี้ ข้าเพิ่งได้ชิม อร่อยแปลกลิ้นยิ่งนัก นางหยิบกล่องขนมขึ้นมา วางกลางโต๊ะก่อนเปิดให้เขาดู เจ้าเอาของเหลือมาให้ข้า เขาเดา นางเกือบสำลัก รีบโบกมือเป็นพลวัน ไม่ใช่ของเหลือนะเจ้าคะ ข้าขอแบ่งจากนางกำนัลเอาไว้ เพราะคิดจะนำมาให้ท่าน ไม่เคยมีใครแตะต้องเลยนะเจ้าคะ หญิงสาวโกหก แม้ขนมนี้จะเป็นส่วนที่ไม่ถูกแตะต้องจริง แต่ก็นับว่าเคยร่วมจานกับชิ้นที่นางกินไปก่อนหน้านี้ แต่จะให้บอกความจริงได้หรือ แทนที่จะได้ขอโทษ นางจะมีโทษเพิ่มเสียนี่ เขาชะโงกดูขนมหน้าตาวิจิตรในกล่อง แล้วก็ยิ่งฉงน ขนมนี่มีชื่อในถงเยี่ยน เจ้าไม่เคยกินหรือ เพราะมีพ่อครัวคนหนึ่งในถงเยี่ยนเพิ่งคิดค้นมันขึ้นมาไม่กี่เดือนก่อน นับว่าเป็นขนมรสเลิศ ทั้งยังสวยงาม ทำให้พวกตระกูลผู้ดีพากันสั่งซื้อไม่หยุด โดยเฉพาะเหล่าดารุณีวัยแรกรุ่น ต่างพากันชมชอบ นางเองไม่ใช่สนม ไม่ใช่นางกำนัล ทั้งยังไม่ได้เกล้าผมอย่างสตรีออกเรือน การมาอยู่ที่นี่ได้ ย่อมต้องมีคนในครอบครัว ถูกเรียกให้ตามเสด็จ ดังนั้นคงนับเป็นคุณหนูตระกูลสูงไม่น้อย จะไม่รู้จักขนมชื่อดังเช่นนี้ได้หรือ มีชื่อในถงเยียนหรือเจ้าคะ นางมองขนมในกล่องซ้ำ รอยยิ้มบนใบหน้าเฟื่อนลง แต่ยังคงเอาไว้ได้อยู่ ข้าน้อยไม่ได้ไปถงเหยียนนานแล้ว คงตกข่าวไปมาก มัวแต่คิดว่ามันอร่อย ทั้งยังงามนัก น่าจะเหมาะเอามาฝากใต้เท้า ลืมไปว่าคนอย่างใต้เท้า มีหรือจะไม่เคยพบเห็นขนมแค่นี้ เจ้าไม่ได้มาจากถงเหยียนหรือ เขาเลิกคิ้วมองนาง จำไม่ได้ว่าฮ่องเต้มีรับสั่ง เรียกขุนนางจากเมืองอื่นให้ตามเสด็จด้วย หญิงสาวยิ้มกลบเกลื่อน ก่อนดันกล่องขนมมาตรงหน้าเขา แต่ถึงยังไงก็นับเป็นน้ำใจของข้าน้อย ใต้เท้าช่วยรับไว้ด้วยเถอะนะเจ้าคะ เจ้าคิดจะเอาขนมนี่มาทดแทนบุญคุณหรือ ขนมนี่ทางวังเป็นคนทำไม่ใช่ของเจ้าเสียหน่อย เขาเอ่ยล้อ เจ้าเว่ยก้มหน้างด เอ่ยปากแก้ตัว ข้าน้อยเพียงเอามาฝากท่านเท่านั้นเจ้าค่ะ ไม่ได้คิดเอามาทดแทนคุณอันใด แต่หากเขาไม่คิดเล็กคิดน้อย และหักลบมันแทนบุญคุณได้ นางก็ยินดี แต่ดูท่าแผนนี้จะล้มเหลว มากเพียงนี้เจ้าก็กินด้วยกันเถอะ เขาไม่หาเรื่องอีก หยิบขนมในกล่องขึ้นมากัดไปคำหนึ่ง เจ้าเว่ยเองก็รับคำ กินเป็นเพื่อนเขา ชายหนุ่มผินกายออกไปมองทิวทัศน์ยามค่ำคืนด้านนอก ทำให้เจ้าเว่ยมีโอกาสได้สำรวจเขาอย่างละเอียดอีกครั้ง ซึ่งสิ่งที่ประจักษ์ชัดที่สุดตรงหน้านางนั้น ก็คือคนงาม นางรู้แล้วว่าเวลาคนชมโฉมซีซือที่ว่างามล่มบ้านล่มเมือง งามแม้แต่ยามขมวดคิ้วเป็นเช่นไร เจ้ามองอะไร เขาถามทั้งที่ไม่ได้หันมามองนางแม้แต่น้อย ใต้เท้ารูปงามยิ่งนักเจ้าค่ะ นางเอ่ยชมอย่างตรงไปตรงมา เจ้าก็ไม่นับว่าด้อย เขาตอบตามมารยาท ข้าน้อยรู้เจ้าค่ะ หืม เขาหันมามองหญิงสาวที่ยืดอกรับคำชม ปกติสตรีถูกบุรุษชม มักจะเขินอายจนแทบม้วนลงไปกับพื้น แต่สตรีผู้นี้กลับสีหน้าไม่เปลี่ยน ทั้งยังยอมรับอย่างผ่าเผย ไม่มีอาการขวยเขิน พาดผ่านร่างเลยแม้แต่น้อย หรือว่านางจะเคยชินกับคำชมแล้วกันนะ ตอนยังเล็ก มารดาข้าพูดอยู่บ่อยๆว่าข้าเป็นเด็กที่งดงามที่สุดที่นางเคยเห็น ข้าจึงเชื่อเช่นนั้นมาตลอดคำตอบของนางทำให้เขาหลุดขำ มีอย่างที่ไหน อ้างคำพูดของผู้ให้กำเนิดเช่นนี้ ไม่เคยได้ยินหรือว่ามารดาไม่รังเกียจบุตรอัปลักษณ์ ต่อให้นางไม่งามจริง คนเป็นแม่ย่อมต้องบอกว่างามอยู่แล้ว ใต้เท้าหัวเราะอะไรกันเจ้าคะ หรือท่านว่าข้าไม่งามเล่า ไม่ใช่ว่าชาติก่อนที่นางต้องพบชะตากรรมเช่นนั้น ก็เพราะความงามหรือแต่คำพูดถือดีของนางกลับเป็นการท้าทายให้เขาได้พิจารณานางอย่างถี่ถ้วนอีกครั้ง ใช่ นางงามเสียจนน่าหวั่นใจ เจ้าเรียกแต่ใต้เท้าใต้เท้า ไม่คิดจะถามชื่อแซ่ข้าหรือ เขาเบนสายตาออกจากใบหน้านวลแล้วเอ่ยเปลี่ยนเรื่อง ไม่ถามเจ้าค่ะ ท่านเองก็จะได้ไม่ต้องถามข้า ทำไมกัน พบกันครั้งหนึ่งนับเป็นบุพเพ พบกันครั้งที่สองนับเป็นวาสนา ข้ากับท่านไม่ได้นัดหมาย แต่พบกันสองครั้งสองครา นับว่ามีวาสนาต่อกัน ถือเป็นสหายสนทนายามค่ำคืน อย่าได้ใส่ใจเรื่องภูมิหลังกันเลยเจ้าค่ะ เจ้าไม่กลัวว่าข้าจะเป็นคนร้ายปลอมมาหลอกเจ้าหรือ ข้าไม่มีประโยชน์ใดจะให้ท่านหลอกลวง ใยจะต้องกลัวไป เจ้าไม่อยากรู้ภูมิหลังของข้า หรือกลัวข้าจะเปิดโปงเมื่อรู้ตัวตนเจ้ากันแน่ เขารู้ทัน ไม่ใช่ว่านางไม่อยากรู้ว่าเขาเป็นใคร แต่นางเลือกจะไม่ถาม เพื่อไม่ให้เขาถามนางต่างหาก ใต้เท้าฉลาดเฉลียวสมเป็นยอดคน นางปะล่อ แต่เมื่อเป็นสหายกันแล้ว ท่านก็อย่าทำร้ายข้าน้อยเลยเจ้าค่ะ ข้าไปเป็นสหายกับเจ้าเมื่อไหร่กัน อีกอย่างเจ้ายังอายุน้อยนัก คิดจะนับข้าเป็นสหาย ไม่นับว่าข้ามรุ่นไปหน่อยหรือ ข้าเคยได้ยินในยุทธภพ มีคำกล่าวที่ว่า การจะนับเป็นสหาย ไม่ต้องถามไถ่ที่มาหรืออายุ เพียงแค่ร่วมดื่มเมรัย พูดจาถูกคอ ก็นับเป็นสหายได้ นี่เราพบกันสองครา ทั้งยังเพิ่งร่วมกินขนม น่าจะพอนับเป็นสหายได้ นางตีความเข้าข้างตนเอง เรื่องอายุไม่ใช่ปัญหาสำหรับข้าน้อยเลย อีกอย่างข้าน้อยไม่เกี่ยงเรื่องสหายชายหรือหญิง ขอเพียงถูกชะตา ก็นับว่าคบหากันได้ แต่หากท่านไม่ยินดี งั้นถือว่าข้านับท่านเป็นสหายฝ่ายเดียวก็ได้ เขาฟังแล้วยิ้มหยัน ก่อนจะยื่นหน้าจ้องนางนิ่ง หรือจริงๆที่เจ้าอยากเป็นสหายของข้านักเพราะต้องการใกล้ชิดข้ากันแน่เจ้าหลงเสน่ห์ของข้าหรือเขาเอ่ยด้วยสีหน้าเจ้าเล่ห์แต่เจ้าเว่ยกลับเบะปากไม่ปิดบัง ข้าเป็นคนผ่าเผยผู้หนึ่งหากเป็นบุรุษที่ต้องใจไม่จำเป็นต้องทำตัววกวนอ้อมโลกเพียงแต่หยิบยื่นไมตรีและเปิดเผยใบหน้าให้เขาเห็นก็เพียงพอแล้วหาใช่ต้องหาอ้างเรื่องโน้นเรื่องนี้ให้วุ่นวายอย่างท่านว่า นางเองก็ยื่นหน้าไปประจันกับเขาอย่างไม่เกรงกลัว ท่านงามจริงใต้เท้าเพียงแต่คนงามนั้นมักจะน่ากลัวข้าน้อยไม่อยากเสี่ยงถูกความงามพาไปสู่หายนะ เจ้าพูดถึงตัวเองด้วยหรือไม่ที่ว่าคนงามนั้นน่ากลัวโฉมสครานที่แม้ใบหน้าไม่ถูกแต่งแต้มยังแทบหยุดลมหายใจผู้คนได้เช่นนางจะไม่เรียกว่าน่ากลัวหรือ ก็เพราะความงามของข้าน่ากลัวอยู่แล้วหากบุรุษข้างกายยังงามไม่เป็นสองรองใครอีกยิ่งไม่ใช่หายนะใหญ่หรอกหรือ นางเอ่ยเหตุผลเหลวไหลได้อย่างตาใส ใต้เท้าไม่ต้องห่วงข้านับถือท่านเป็นสหายสนทนายามราตรีนับว่าท่านได้เพื่อนให้ช่วยคลายทุกข์เพิ่มอีกผู้หนึ่งไม่เสียประโยชน์อะไรเสียหน่อย เจ้านี่ช่างไร้สาระ เจ้าค่ะนางไม่ยีระ เจ้าคิดว่าข้าเป็นทุกข์เมื่อทบทวนคำพูดนางแล้วเกิดสะดุดขึ้น เจ้าดูจากอะไร ใต้เท้าใบหน้าท่านนั้นนอกจากความงามหยาดฟ้ามาดินแล้วก็แทบไม่บ่งบอกความรู้สึกแต่การที่กลางดึกกลางดื่นท่านออกมาชมจันทร์ลำพังติดติดกันหลายคืนไม่ใช่ว่ามีเรื่องให้กังวลใจอยู่หรือ ข้าอาจจะแค่เบื่อหน่าย หากเบื่อเดินเล่นหน้าเรือนพักก็พอกระมังใหญ่ต้องเดินมาไกลถึงที่นี่ เช่นนั้นเจ้าก็กำลังมีทุกข์ถึงได้มาที่นี่เขาย้อนถามพันเห็นรอยยิ้มของนางแข็งกระด้างขึ้นเล็กน้อย ไม่ทุกข์ได้หรือ นางต้องตายอย่างอนาถมาชาติหนึ่งนางไม่ทุกข์ได้หรือ สตรีในห้องหอบุตรีขุนนางชั้นสูงคงถูกเลี้ยงไม่ต่างจากไข่มุกกลางฝ่ามือทั้งรูปโฉมเจ้าก็ไม่ได้ด้อยยังมีทุกข์อันใดอีก สตรีย่อมมีทุกข์ของสตรีท่านเป็นบุรุษมองอย่างบุรุษย่อมไม่เข้าใจ เขาไม่เข้าใจจริงๆข้าน้อยออกมานานมากแล้วถึงเวลาต้องกลับเสียทีเจ้าเว่ยลุกขึ้นทำท่าจะกล่าวลา ข้าต้องไปส่งหรือไม่เขาถามพร้อมประกาศบนหน้าว่าไม่ได้คิดจะทำอย่างที่พูดจริงๆไม่ต้องเจ้าค่ะท่านถือเสียว่าข้าเป็นหนุ่มน้อยผู้หนึ่งก็ได้อย่าได้ทำเหมือนข้าเป็นสตรีจะได้ไม่ลำบากใจ ต่อให้เขาอยากมองนางเป็นสตรี แต่ผู้หญิงที่ไหนกัน มากล่าววาจาฉะฉาน พูดเรื่องไม่เป็นเรื่องเจื้อยแจ้วต่อหน้าเขาได้เช่นนี้ ช่างเป็นคนประหลาดนัก หญิงสาวเอื้อมไปหยิบฝากล่องขนมมาปิดเก็บ แต่ในขณะเดียวกันนั้น เขาเองก็ตั้งใจจะช่วยผลักกล่องขนมคืน ทำให้สองมือแตะต้องถูกกันอย่างไม่ตั้งใจ ไม่มีใครพูดอะไรสักคำ แค่เงยหน้าสบตากันวูบหนึ่ง ก่อนจะเสสายตาหนีไปคนละทิศ หญิงสาวเก็บของเสร็จก็โค้งให้เขาอีกครั้ง เรื่องตอบแทนบุญคุณ ข้าน้อยจดจำไว้ขึ้นใจ หากใต้เท้ามีสิ่งใดให้ข้าช่วย สามารถบอกข้าได้ทุกเมื่อ ส่วนเรื่องที่เคยเสียมารยาท ข้าน้อยขออภัยอีกครั้ง คืนนี้ข้าน้อยคงต้องลาแล้ว นางบอกกล่าวด้วยเสียงกังวานหนักแน่น แล้วถือโคมกระจกเดินออกไปจากศาลา แวบหนึ่งเขาคิดจะเดินตามไปส่งหญิงสาว แต่สุดท้ายก็เลือกจะนั่งอยู่ที่เดิม มองนางหายลับไป เมื่อออกจากศาลา ใบหน้าแต้มยิ้มของโฉมสะครานก็เปลี่ยนเป็นนิ่งเรียบเหมือนยามปกติ นางเดินด้วยฝีเท้าสม่ำเสมอมาไกล จนแน่ใจว่าไม่มีใครตามมา จึงวางโคมกระจกลงกับพื้น แล้วหยิบผ้าเช็ดหน้าขึ้นมาเช็ดมือ เช็ดมือข้างที่เพิ่งถูกแตะต้องอย่างจริงจัง ท่ามกลางความมืด หญิงสาวมองมือที่คิดว่าสะอาดขึ้นแล้ว จึงก้มตัวจะหยิบโคมกระจก แต่กลับถูกใครบางคนลอบเข้ามาด้านหลัง อย่าส่งเสียง เขากระซิบที่ข้างหูนาง ขณะใช้มือใหญ่หยาบกระด้างรวบปิดปากนางไว้ ก่อนลากเอาร่างน้อยออกนอกถนน ผลักนางจนหลังกระแทกเข้ากับต้นไม้ ท่านปัว ในความตระหนกที่สุด นางก็เห็นว่าอีกฝ่ายเป็นใคร แต่แม้จะเป็นคนรู้จักทว่าสายตาดุดันไม่คล้ายเป็นมิตรแบบการก่อนของเขา ทำให้นางหวาดกลัวยิ่ง เจ้าคิดจะทำอะไร เขาใช้ท่อนแขนกดนางเอาไว้กับต้นไม้ใหญ่ ท่าทางคุกคามไม่ปิดบัง ข้าทำอะไร นางทำใจดีสู้เสือตอบกลับ อย่ามาเสแสร้ง เขาคำรามเสียงต่ำ เจ้ามั่นกับคนลูก แต่ลอบพบกับคนพ่อยามวิกาล เจตนาทำอะไรกันแน่ เขาคือฮ่องเต้หรือ นางทำสีหน้าแปลกใจ อย่าทำเหมือนเจ้าไม่รู้ เฉินหลงปัวถอนหายใจ ลดมือออกจากตัวนาง ในหัวเจ้าคิดคำนวณล้านแปด ไม่มีทางดูไม่ออกว่าเขาเป็นฮ่องเต้ นางเป็นคนฉลาด ตอนที่เลือกใช้กองทัพของเขาเป็นสะพานให้เหยียบเดิน นางก็วางหมากอย่างรัดกุม จนตีกระทบศัตรูได้ทุกด้าน ต่อให้นางโกหกแนบเนียนแค่ไหน แต่คนที่เคยเห็นไส้ของนางมากับตาอย่างเขา ไม่มีทางหลงเชื่อแน่ เมื่อเห็นว่าบุรุษผู้นี้ไม่คิดจะให้ความร่วมมือกับนาง สีหน้าประหลาดใจที่ถูกปั้นแต่งขึ้น จึงเปลี่ยนเป็นรอยยิ้มสยะ ท่านนี่เป็นคนไม่มีอารมณ์ขันเลยจริงๆ ใช่ นางรู้ว่าเขาคือฮ่องเต้ และใช่อีกที่นางวางแผนเอาไว้แล้ว ตั้งแต่ลืมตาตื่นขึ้นมาในชาตินี้ ไม่มีสิ่งใดที่นางทำลงไปโดยไร้เหตุผล ไม่ว่าจะเป็นกิริยา ท่าทาง การลืมตัว ทุกสิ่งถูกวางเอาไว้ในหัวนางมาพันครั้ง ก่อนนางจะลงมือทำจริงๆ ดังนั้นตั้งแต่เริ่มล้วนเป็นละครที่นางกำลังกำกับแสดง ข้าไม่สนว่าเจ้าคิดจะเล่นอะไร แต่ในฐานะแม่ทัพ ข้าไม่อาจปล่อยให้เจ้าทำร้ายเขา เรื่องไม่ถูกกันของฮ่องเต้กับสกุลเฉินก็เรื่องหนึ่ง แต่เรื่องบ้านเมืองต้องระส่ำระสายเพราะฮ่องเต้ย่อมต้องเป็นอีกเรื่องหนึ่ง ไร้สาระหน้าท่านปัว ข้ามีหรือจะทำร้ายเขาได้ ข้าเป็นใครเขาเป็นใคร มีแต่รนหาที่ตายเท่านั้นแหละ หากคิดจะทำร้ายเขา ยามที่อยู่ด้วยกัน ไม่รู้ว่ามีองครักษ์ลับซ่อนอยู่กี่คน แม้แต่ขนมที่นางเอาไปให้ ตอนที่กินด้วยกันเมื่อครู่ นางสังเกตว่าเขายอมกัดจริงในคำแรก แต่กลับเคี้ยวและกลืนหลังจากนางเริ่มกินอีกชิ้น นับว่าเขาไม่ใช่คนเขลาและระวังตัวมาก เช่นนั้นเจ้ามีเจตนาอะไร หรือต้องการเข้าวังหลังของเขาอีกคน เขาจ้องนางอย่างไม่ลดละ ข้าไม่จำเป็นต้องบอกท่าน หรือตำแหน่งหวางเฟยยังไม่สูงพอ ถึงคิดจะเข้าไปเป็นหนึ่งใน3,000ของเขา เฉินหลงปัวขมวดคิ้วอย่างไม่เข้าใจ สตรีผู้นี้มีสัญญามั่นหมายกับอันอ๋อง แต่กลับพยายามเข้าหาผู้เป็นบิดาของคู่มั่น เรื่องเสื่อมเสียเช่นนี้มัน ท่านจะห่วงไปใยยิ่งถ้าข้าอยากจะปีนขึ้นเตียงเขา นั่นก็แปลว่าข้าย่อมไม่มีทางทำร้ายเขาอยู่แล้ว นางยิ้มมองอีกฝ่ายผ่านแสงสลัว ข้านึกว่าท่านกลับเอี้ยนเหอไปแล้วเสียอีก แปลกใจยิ่งที่พบท่านที่นี่ ข้าเป็นแม่ทัพพิทักษ์ดินแดน ทั้งยังมีบรรดาศักดิ์นับเป็นขุนนางราชสำนักผู้หนึ่ง ฮ่องเต้โปรดปรานข้าจนเรียกให้ตามเสด็จ แปลกที่ใดกัน ไม่ต้องตีความนางก็รู้ว่าเขากล่าวประชด ฮ่องเต้นะหรือโปรดปรานเฉินเฟยฉีจนให้ตามเสด็จตำหนักฤดูร้อน บอกว่าฮ่องเต้ระแวงเฉินเฟยฉีจึงสั่งให้เขาอยู่ใกล้ๆเพื่อจับตา ยังจะเป็นไปได้มากกว่า ข้าเข้าใจแล้ว นางไม่ต่อคำ ข้ายังไม่ได้ทำผิดอันใด ทั้งฮ่องเต้ที่แสนโปรดปรานท่านปัวก็ยังมีพระชนชีพอยู่ดี ท่านจะปล่อยข้าไปได้หรือยัง ข้าไม่รู้ว่าเจ้าวางแผนอะไรเอาไว้ แต่ข้าขอเตือน บุรุษผู้นั้นไม่ใช่คนแบบที่เจ้าเห็น เขาว่า แล้วท่านคิดว่าข้าเป็นคนแบบที่ท่านเห็นหรือ นางสวนกลับ อย่าทำอะไรเกินตัว สตรีผู้หนึ่งคิดอ่านหานล้อเล่นกับโอรสสวรรค์ หากแค่คิดใฝ่ฝันถึงลาภยศ ต้องการเข้าสู่ฝ่ายในจริงๆก็แล้วไปเถอะ แต่ถ้ามีสิ่งอื่นแอบแฝง นับว่าเป็นการร้นหาที่ตายโดยแท้ ขอบคุณท่านปัวที่เป็นห่วง ข้าไม่ เขาคิดจะแก้ตัวว่าไม่ได้เป็นห่วงนาง แต่หูกลับได้ยินฝีเท้าของคนมุ่งหน้ามาทางนี้ เขาจึงรีบปิดปากหลิวเจ้าเว่ยแล้วรวบตัวร่างเล็กนั้น เบี่ยงหลบให้พ้นสายตาของฝ่ายตรงข้าม เจ้าเว่ยกระพริบตาปริบๆอยู่ตรงอกเขา หูนางได้ยินเสียงพูดคุยเบาๆของชายหนุ่มกับหญิงสาวอยู่ไม่ไกล ทำให้ร่างกายแข็งเกร็งขึ้นเฉินเฟยฉีก้มมองนาง เป็นการตกลงกันผ่านสายตา ว่านางจะไม่ส่งเสียง เขาจึงยอมปล่อยมือที่จับนางอยู่ หญิงสาวสูดหายใจลึก ยืนเงี่ยหูฟังเสียงหนุ่มสาวหยอกล้อกันอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะคิดว่ามันคุ้นหูนัก นางเงยหน้าสบตาเฉินเฟยฉีที่ยืนเบียดค้ำหัวตน ท่ามกลางความมืด ทั้งสองตัดสินใจที่จะดูให้แน่ชัด ว่าคนที่กล้านัดแนะมาพอดรักยามค่ำคืนเช่นนี้คือผู้ใด หมู่แมกไม้บางคนทั้งสองเอาไว้อยู่คู่หนึ่ง ก่อนที่ฝ่ายนั้นจะเริ่มขยับกาย คล้ายกำลังหยอกเล่นบางอย่างกัน ทำให้ทั้งหลิวเจ้าเว่ยและเฉินเฟยฉีได้รู้ตัวตนของพวกเขาอย่างชัดเจน หญิงสาวขบกรามแน่น ขณะที่เล็บจิกลงกลางฝ่ามือจนได้เลือด สายตาพยาบาทจ้องมองภาพพวกมันที่อยู่หลังแมกไม้อย่างรังเกียจ นางน้องแพทย์สยากับอันอ๋อง ท่ามกลางแสงจันทร์สลัว เฉินเฟยฉีทำหน้าไม่ถูก เมื่อทราบตัวตนของสองหนุ่มสาวที่กำลังพอดรักกันอยู่ตรงนั้น เขาไม่รู้ว่าควรจัดลำดับความสัมพันธ์ประเภทนี้อย่างไร พ่อนัดพบกับคู่มั่นของลูก ส่วนลูกนัดพบกับน้องสาวของคู่มั่น นี่มันช่าง คิดได้เช่นนั้นเขาก็ตระหนักขึ้นมา หรือที่นางเข้าหาฮ่องเต้เพราะเรื่องนี้ เขาเพ่งมองหญิงสาวที่จ้องนิ่งไปยังภาพตรงหน้าไม่คลาดสายตา ในความเงียบสงบของนาง เขาเห็นเงาของความอ้างว้างและเจ็บปวด แผ่นหลังบอบบางสะเทินขึ้นช้าๆ เหมือนว่าเจ้าตัวกำลังพยายามบังคับข่มลมหายใจให้เป็นปกติอยู่ ชายหนุ่มเพิ่งนึกว่าอย่างไรเสียอันอ๋องก็เป็นคู่มั่นของนาง เหนือกว่านั้นอาจจะเป็นคู่รักที่เคยผูกพันจิตใจ การต้องมาเห็นเขาลอบพบกับสตรีอื่น นางย่อมไม่ยินดีอยู่แล้ว ยิ่งสตรีผู้นั้นเป็นน้องสาวของนาง มือเล็กๆที่กำหมัดแน่นสั่นขึ้นอย่างมิอาจห้าม เขามองเห็นในตาแวววับที่จับจ้องคนพวกนั้นอย่างไม่กระพริบตา ด้วยอารมณ์หลากหลายที่เขาตีความไม่ได้ แต่ที่เขารู้คือจิตสังหารของนางรุนแรงยิ่งขึ้น ไม่เจ็บได้หรือ ไม่โกรธได้หรือ ไม่ชิงชังได้หรือ ร่างน้อยที่กำลังสถานไปด้วยอารมณ์พลุ่งพล่านนั้นทำให้แม่ทัพหนุ่มเวทนานัก เขามองนางที่ยังยืนหยัดด้วยศักดิ์ศรีสุดท้ายที่คงไม่อาจทิ้งลงได้ แล้วรู้สึกสงสารจับใจ หากเป็นสตรีอื่น นางอาจจะทรุดกายลงร้องไห้ฟูมฟายหรือคลุ้มคลั่งเข้าไปแหกอกสองคนนั้นแล้ว แต่นางกลับยังยืนอยู่ตรงนี้ ไม่แม้แต่เสียงปริปากสักคำ ไม่มีสักหยาดหยดน้ำตา แต่เขาเห็นว่าในความพยายามที่จะหยัดยืนอยู่นั้น หญิงสาวผู้นี้ดูทรมานเหลือเกิน
ปลดล็อกตอนต่อไป ฟังต่อทันทีไม่ต้องรอ สมัครสมาชิกพรีเมียม ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวกสามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ